มาค่ะ FC ทางช่องค่ะ มื้อนี้มาช้าเด้อค่ะ สำหรับฮานอยแยกและฮานอยรวมเนาะค่ะ ว่าจะทำคลิปฮานอยลงก่อน แต่ว่าพ่อหมอดูเลขเด็ดเพิ่นปล่อยตัวเลขแนวทางก่อน ก็เลยได้ลงของเพิ่นก่อนเนาะ เพราะว่า FC ทางช่องรอคอยกันหลายแฮงนะคะ ก็เลยได้ลงรัฐบาลไทยของพ่อหมอดูเลขเด็ดไปก่อนนะคะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญจะพา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางฮานอยแยกและฮานอยรวมของวันที่ 27 กันยายน 2568 กันนะคะเนาะ มาทักทายสบายดีกันเป็นคลิปที่ 4 ของวันนี้นะคะ อ่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ บนออก 929 ล่างออก 99 ส่วนฮานอยปกติบนออก 223 ล่างออก 70 และฮานอย VIP บนออก 483 ล่างออก 36 เมื่อวานนี้ ผลงานของตาปากน้ำโพเนาะ ฮานอยรวม วิ่งรูดเข้า 1 ฮานอยนะคะ มา 1 ฮานอย มาบนล่างนะคะ ให้มา 92 เลขออก 29 บนของนอยพิเศษ และให้มา 99 เลขก็ออก 99 ล่างของฮานอยพิเศษเด้งบนล่าง ส่วน 2 มาค่ะ มานอยปกติ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ ให้มา 22 เลขออก 23 นั่นเองนะคะ ส่วนผลงานของพ่อเกรียงเมื่อวานนี้วิ่งรูด 4 กับ 5 บ่มานะคะ หลุดค่ะ จับคู่ก็หลุดเนาะ ของอาจารย์ไสว 1 กับ 4 ก็หลุดนะคะ เมื่อวานนี้บ่มานะคะ ของสุดใจพารวย 4 กับ 6 มาที่ 6 จับคู่บ่เข้านะคะ น้องเพชรนำโชควิ่งรูดเด่น 9 รอง 3 9 มา 3 มาเนาะ จับคู่ให้เข้าชุดเน้น ก็คือ 92 เลขออก 29 บนของฮานอยพิเศษ และ 32 เลขออก 23 บนของฮานอยปกติเข้า 2 ฮานอยนะคะ ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมาวิ่งรูดมา 1 ฮานอย ก็คือมาฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพ เมื่อวานนี้วิ่งรูดมา 1 ฮานอย ก็คือฮานอยพิเศษนะคะ และจับคู่เข้าแตกบนแตกล่าง แล้วก็ 3 ตัวตรงๆ เนาะ นี่ค่ะ 929 นี่ค่ะ บนของฮานอยพิเศษเข้าตรงๆ แล้วก็ล่าง 99 นี่ค่ะ เข้าบนเข้าล่างแตก 3 ตัวตรงเลยนะคะ เมื่อวานนี้ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ อ่ะ วันนี้เรามาตามกันต่อนะคะ ก็ขอให้แตก 3 ตัวตรงๆ เหมือนเดิม แตกบนแตกล่างนะคะ FC ทั้งช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ เข้ามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 27 กันยายน 2568 วันนี้นะคะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้ นอยพิเศษตาให้รูด 2 กับ 5 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 27 20 57 50 3 ตัวบนให้ 250 กับ 527 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 9 กับ 2 บนล่าง ชุด 2 ตัวมี 99 92 29 22 3 ตัวบน 922 กับ 299 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 3 กับ 6 บนล่าง ชุด 2 ตัวก็คือ 31 34 61 64 3 ตัวบน 364 กับ 631 นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ของตาปากน้ำโพนี่ค่ะ วิ่งรูดมา 1 ฮานอย จับคู่เข้า 1 ฮานอย นอยพิเศษเด้งบนล่างเข้า 3 ตัวตรงๆ นะคะ วันนี้ตาให้มาใหม่ นอยพิเศษรูดที่ 2 กับ 5 บนล่าง นอยปกติรูดที่ 9 กับ 2 บนล่าง นอย VIP รูดที่ 3 กับ 6 บนล่างนั่นเองค่ะ มาต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ นอยพิเศษให้รูด 1 กับ 2 บนล่าง ชุด 2 ตัวให้ 18 19 28 29 3 ตัวบน 129 กับ 218 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 5 กับ 6 บนล่าง ชุด 2 ตัว 56 57 66 67 3 ตัวบน 567 กับ 656 นะคะ มาต่อฮานอย VIP วันนี้ก็ให้วิ่งรูด 9 กับ 0 บนล่าง ชุด 2 ตัว 6 96 97 06 07 3 ตัวบน 907 กับ 096 นะคะ เมื่อวานค่ะ ของเขาฝากมาวิ่งรูดมา 1 ฮานอย ก็คือมาฮานอยปกติ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ วันนี้ให้มาใหม่แก้มือใหม่ ขอให้เข้า 3 ตัวตรงๆ นะคะ นอยพิเศษรูด 1 กับ 2 บนล่าง นอยปกติรูดที่ 5 กับ 6 บนล่าง ส่วนฮานอย VIP รูดที่ 9 กับ 0 บนล่างนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเอาฮานอยแยกนะคะ ตาปากน้ำโพกับของเขาฝากมาวันนี้ แคปหน้าจอก่อนเด้อค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 9 กับ 2 ชุด 2 ตัวมี 90 92 97 99 20 21 22 และ 27 นะคะ ฮานอยรวมตาวันนี้ ส่วนเมื่อวานเนาะ ตาให้วิ่งรูดเด่น 9 กับ 2 เหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมเลย วันนี้ก็ 9 กับ 2 นะคะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเด้งบนล่างนอยพิเศษ วันนี้ก็ให้วิ่งรูด 9 กับ 2 เหมือนเดิมค่ะ จับคู่ชุด 2 ตัว 90 92 97 99 และ 20 21 22 และ 27 นะคะ มาต่อที่ฮานอยรวมของสุดใจพารวยวันนี้ วิ่งรูดบนล่างให้เด่นที่ 6 รอง 4 นะคะ จับคู่ชุดเน้น 61 60 67 แล้วก็ชุดรอง 41 40 และ 47 นะคะ 6 คู่เหมือนเดิมเนาะ เมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 4 รอง 6 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองนะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะเมื่อวานนี้ มื้อนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 6 รอง 4 เมื่อวานนี้เด่น 4 รอง 6 เนาะ มื้อนี้เด่น 6 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 61 60 67 ชุดรอง 40 41 และ 47 นะคะ แคปหน้าจอเอาของตาปากน้ำโพและสุดใจพารวยนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คำแพงแกงส้ม อย่าเสียงดังลูก เพิ่นคุยกับหมู่เพิ่นเว้าเสียงดัง โอเคนะคะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อเนาะ ของพ่อเกลี้ยงวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นมา 3 ตัวก็คือ 1 2 3 ชุดเน้น 2 ตัวมี 17 18 19 27 28 20 ชุดกัน 39 กับ 30 นะคะ เมื่อวานพ่อให้วิ่งรูดมาเด่น 2 ตัวบ่มานะคะ มาจับคู่ก็หลุด วิ่งรูดก็หลุดนะคะ เมื่อวานนี้ วันนี้แก้มือคืนนะคะ วิ่งรูดเด่น 1 2 3 จับคู่ชุดเน้น 17 18 19 27 28 29 อุ้ย ขอโทษ 20 นะคะ และชุดกันก็คือ 39 กับ 30 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสวนะคะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 4 กับ 1 จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่างมี 04 14 54 84 31 51 81 91 ชุดกัน 884 334 349 อย่าลืมชุดกันนี้คือเลขฝันนะคะ ตัดเล่นกันด้วยเนาะ ของอาจารย์ไสว ส่วนเมื่อวานค่ะ อาจารย์ให้วิ่งรูดมาก็หลุด จับคู่ก็หลุดนะคะ 4 กับ 1 บ่มาค่ะ มื้อนี้มาแน่ๆค่ะ ให้มาเหมือนเดิม 4 กับ 1 เหมือนเดิมค่ะ วิ่งรูดจับคู่มี 04 14 54 84 และ 31 51 81 91 ส่วนชุดกันหรือเลขฝันได้มา วันนี้ฝาก FC ก็คือ 884 334 349 อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ชุดกันนะคะ เลขกันค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอานะคะ
ไล่ออก ไล่ระบายสี
อ่ะ โอเคค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ มาปิดคลิปด้วยของน้องเพชรนำโชคนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของน้องเพชรนำโชค งวดนี้วิ่งรูดเด่น 9 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนล่างมี 98 90 93 และ 30 ส่วนชุดกัน 97 38 28 และ 20 3 ตัวบนวันนี้มี 598 830 193 และ 028 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ ของน้องเพชรนำโชค วิ่งรูดเด่น 9 กับ 3 เด่น 9 รอง 3 มาทั้งตัวเด่นและตัวรอง ส่วนตัวจับคู่ให้เข้าสองฮานอยเนาะ ชุดเน้นทั้งสองฮานอยเลยก็คือ 92 มานอยพิเศษ เลขออก 29 บน และ 32 มานอยปกติ เลขออก 23 บนนั่นเองค่ะ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 3 จับคู่ชุดเน้น 98 90 93 30 ชุดรอง 97 38 28 20 นะคะ ส่วน 3 ตัวบนวันนี้ 598 830 193 และ 028 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เอฟซีว่าบางเทื่ออันได้ยินเสียงค่อยเสียงดัง เสียงค่อยเสียงดัง บางเทื่อแม่เพ็ญจะอัดคลิปแล้วแม่เพ็ญก็จะย่างไปเอานั่นเอานี่จังซี้นะ บางเทื่อก็เสียงค่อยนะคะ ย่างออกจากไกลจากไมค์โทรศัพท์นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกของวันนี้ ขอให้แตก 3 ตัวตรงๆนะคะ วันนี้อีก และ 2 ตัวบนล่างทั้งสามฮานอยนะคะ โชคโชคหมานหมานทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ สวัสดีค่ะ